สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมาก คู่มือคู่ชีวิตของครูธรรม วงษ์แสงทองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือเล่มเนี้ยพิเศษตรงที่เอาหลักจิตวิทยากับพุทธศาสนามาผสมกันนะคะ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจเอ่อความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ให้ลึกขึ้น
ใช่เลยครับ จุดเด่นมาก ๆ คือ เขาไม่ได้ให้แค่ทฤษฎีเนาะแต่เน้นเลยว่าต้องลงมือปฏิบัติจริง ๆ โดยเฉพาะการใช้สติครับ
อ๋อค่ะ
เหมือนที่ผู้เขียนเปรียบเปรยไว้เลยครับ ว่าอ่านคู่มือว่ายน้ำอย่างเดียว มันไม่พอต้องเอ่อต้องลองลงน้ำจริง
จริงค่ะจริง
วันนี้เราก็เลยจะมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญที่น่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเอ่อมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มประเด็นแรกเลยนะคะ เรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเนี่ย ผู้เขียนย้ำเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะ
ครับผม
ต้องใช้ความพยายามต่อเนื่อง เหมือนเรียนทักษะอะไรใหม่ ๆ อย่างที่เมื่อกี้บอกเรื่องว่ายน้ำนั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญที่หนังสือเน้นมาก ๆ เลยก็คือเรื่องการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพครับผม
การสื่อสารนี่เอง
คือไม่ใช่แค่พูดความจริงอะครับ แต่ต้องเป็นการเปิดอกคุยกันจริง ๆ แบบตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องเลือกใช้คำพูดที่มันเอ่อถนอมน้ำใจกันด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วก็สำคัญมากคือต้องสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยพอ ที่จะทำให้อีกฝ่ายกล้าพูดกล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ ออกมาได้
อือหือ ต้องรู้สึกปลอดภัยก่อน
ครับผม ควบคู่ไปกับการฟัง คือการฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังเพื่อให้เข้าใจความรู้สึกจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังหาช่องตอบโต้
ไม่ใช่แค่รอสวนกลับไปเนาะ
ใช่ครับ ต้องไม่ตัดสิน แล้วก็แสดงความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฐานสำคัญเลยครับของการสร้างความไว้วางใจ
พอสื่อสารกันดีขึ้นแล้ว แต่ก็นะคะ เรื่องความขัดแย้งอะค่ะ มันก็เหมือนเป็นของคู่กันกับความสัมพันธ์เนาะ
ครับ เลี่ยงไม่ได้จริง
แต่ผู้เขียนมองว่าเอ่อความขัดแย้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะคะ กลับเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ได้เติบโตจากความแตกต่าง
ใช่ครับ อาจจะต่างกันเรื่องความคิดค่านิยม หรือแค่สื่อสารกันผิดพลาดไปก็ได้
อืม
แล้วแนวทางรับมือที่หนังสือแนะนำก็น่าสนใจมากครับ คือการดึงสติมาใช้
สตินี่เอง
ครับ เพื่อให้เราเท่าทันอารมณ์ตัวเองก่อนไงครับ ก่อนที่จะเผลอตอบโต้ไปตามความเคยชิน หรือแบบว่าตอบโต้ด้วยความโกรธ
ค่ะค่ะ หยุดคิดนิดนึงก่อน
ครับ สตินี่แหละครับตัวช่วยให้เราหยุด แล้วเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีปัญญาแทน นอกจากนี้ก็มีเรื่องการให้อภัย อันนี้ก็สำคัญมาก
การให้อภัย
ครับ ช่วยปลดปล่อยเราจากความขุ่นเคืองใจ แล้วก็เข้าใจหลักอนิจจังว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้เสมอ ไม่มีอะไรอยู่ตลอดไป
อ๋อ อ เข้าใจธรรมชาติของมัน
ครับ ช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น รวมถึงการฝึกเจริญเมตตา ความปรารถนาดีต่อกัน แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญจากประสบการณ์ผู้เขียนเอง คือการเปลี่ยนมุมมองหรือทัศนคติของเรานี่แหละครับ ช่วยให้ก้าวข้ามความทุกข์ไปได้
พอรับมือความขัดแย้งได้ดีขึ้นแล้ว การดูแลความรักให้มันงอกเงยต่อไป ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
แน่นอนครับ
ต้องแสดงความรัก ความใส่ใจสม่ำเสมอ เข้าใจความต้องการของอีกฝ่าย แล้วก็เอ่อหาเวลาดีๆทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง
ถูกต้องครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องความสมดุลด้วยนะครับ
ความสมดุล
ครับ สมดุลระหว่างชีวิตคู่กับพื้นที่ส่วนตัว คือต้องเคารพความเป็นตัวตนของกันและกัน สนับสนุนให้เขาได้เติบโตในทางของเขา
ค่ะ ให้เกียรติกัน
ครับ แล้วก็รู้จักจัดการเวลา ความคาดหวังให้มันพอดีพอดี ไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ ใครมาเบียดเบียนพื้นที่ใครเกินไป
พอสร้างสมดุลได้แบบนี้ ก็น่าจะนำไปสู่เรื่องความสุขและการมีคุณค่าในชีวิตคู่นะคะ
ครับผม
ซึ่งจับใจความได้ว่า ความสุขในความสัมพันธ์เนี่ย จริง ๆ มันต้องเริ่มจากข้างในตัวเราเองก่อน คือสร้างความสุขภายในตนเองให้ได้ก่อน
ใช่เลยครับ อันนี้พื้นฐานสำคัญเลย แล้วค่อยนำหลักธรรมมาช่วยเสริมให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นไปอีก อย่างพรหมวิหารสี่ครับ
พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีเมตตา คือความรักความปรารถนาดีแบบไม่มีเงื่อนไข กรุณา คือคิดช่วยให้พ้นทุกข์ มุทิตา คือยินดีด้วยใจจริงเมื่อเห็นเขามีความสุข
ค่ะ
และอุเบกขา ซึ่งอันนี้น่าสนใจครับ อุเบกขาไม่ใช่ไม่สนใจนะ
อ๋อ ไม่ใช่เฉยเมย
ครับ แต่คือการวางใจให้เป็นกลางสงบ ไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องต่างๆ หรือยึดติดจนเกินไป ช่วยให้เรายอมรับข้อดีข้อด้อยของคู่เราได้ตามจริง
เข้าใจเลยค่ะ
นอกจากนี้การที่เราต่างฝ่ายต่างก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ทั้งด้านจิตใจ จิตวิญญาณ และก็การมีเป้าหมายบางอย่างร่วมกันในชีวิต ก็จะยิ่งทำให้ชีวิตคู่มีความหมาย มีคุณค่ามากขึ้นครับ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจากคู่มือคู่ชีวิตที่เราคุยกันวันนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องเออการสื่อสารกันอย่างเข้าใจนะคะ
ครับผม
ใช้สติกับหลักธรรมมาช่วยจัดการอารมณ์ ความขัดแย้งต่างๆ รู้จักให้อภัย สร้างสมดุลแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเลย คือทั้งหมดนี้มันต้องอาศัยการลงมือปฏิบัติจริง ๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ
ต้องทำจริง
ครับ ทฤษฎีมันเหมือนแผนที่ แต่การเดินทางจริง ๆ ต้องเริ่มก้าวด้วยตัวเองถึงจะเห็นผลครับ
มีคำหนึ่งของผู้เขียนที่ชอบมากค่ะ ท่านบอกว่าทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาและเวลาที่เหมาะสม
โอ้โห เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ดีมากครับ ก็หวังว่าหลักการที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้ลองนำไปใคร่ครวญลองปรับใช้ดูนะครับ เพื่อสร้างความสุขความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ของแต่ละท่านนะครับ